อันนั้นมาจากกรณีที่ผมเข้าใจว่าส่วนหนึ่งที่เมื่อวานนี้พูดไป
ค่ะ ค่ะ
ว่าขณะนี้ ลักษณะการต่อสู้ของก้าวไกลกับเพื่อไทยเนี่ยมันกลายเป็นคู่ขั้วถูกไหม
ค่ะ
และพูดกันตรงๆในสื่อสังคมออนไลน์ไม่ว่าจะเป็นผู้สนับสนุนหรือแม้กระทั่งบรรดา ใครก็แล้วแต่ เข้าไปแซะเข้าไป
ค่ะ
ประเด็นต่างๆมันมีมุมที่น่าสนใจเพราะว่าคุณปิยบุตรแสงกนกกุล ซึ่งเป็นเลขาธิการคณะก้าวหน้าหลังๆเขาบอกเขาไม่เกี่ยวใช่ไหม แต่ครั้งนี้คงเป็นการออกมาท้วงติงหรือแนะนำนะ
ค่ะ
โดยระบุเลยนั้นลงไปอ้าวไล่เลียงไปเลย ระบุว่าตั้งแต่รัฐประหาร 19 กันยาปี 49 จนปัจจุบัน
พลังของฝ่ายก้าวหน้าก้าวรุดหน้ามากขึ้นทั้งในทางปริมาณและในทางคุณภาพ
จนอาจกล่าวได้ว่า
ตลอดเกือบ2 ทศวรรษนี้พลังฝ่ายก้าวหน้าทำสงครามทางความคิดรุกคืบเอาชนะฝ่ายอนุรักษ์ฝ่ายชนชั้นปกครองมากขึ้นตามลำดับ
อย่างไรก็ตาม
ด้วยสถานการณ์ที่สิ่งเก่าใกล้ตายแต่ยังไม่ตายสิ่งใหม่จะเกิดแต่ก็ยังเกิดไม่ได้
อีกครั้ง
สิ่งเก่าใกล้ตายแต่ยังไม่ตายสิ่งใหม่จะเกิดแต่ยังเกิดไม่ได้
ยกแบบกรัมซี่ว่าไว้เช่นนี้
มันก็เลยทำให้ยังไม่มีผู้ชนะผู้แพ้โดยเด็ดขาด
พลังใหม่ฝ่ายก้าวหน้ายังไม่สามารถขึ้นครองอำนาจรัฐได้
ในขณะเดียวกันพลังฝ่ายชนชั้นปกครองยังครองอำนาจอยู่แต่สูญเสียอำนาจนำไปเรื่อยๆจนไม่สามารถได้ความยินยอมพร้อมใจได้ดังเดิมต้องใช้อำนาจบังคับกดปราบเป็นหลักแทน
ผลการเลือกตั้ง14 พฤษภาที่ผ่านมาและเหตุการณ์แสดงออกทางการเมือง 6364
คือผลรูปธรรมที่แสดงให้เห็นถึงการรุกคืบของพลังฝ่ายก้าวหน้า
และคุณปิยบุตรก็วิเคราะห์ว่าเป็นที่มาของการสนธิกำลัง3ฝ่าย
ก็คือระหว่างฝ่ายชนชั้นนำดั้งเดิม ชนชั้นนำทางการเมืองแล้วก็ชนชั้นนำทางเศรษฐกิจค่ะ
เพื่อรักษาอำนาจและสถานะให้คงอยู่ดังเดิม แต่พวกเขาก็ทราบดีว่า
การครองอำนาจเพื่อรักษาอำนาจสถานะให้คงอยู่ต่อไปโดยไม่ได้ทำอะไรเลยนั่นคือการรอวันล่มสลายดังนั้นพวกเขาต้องปฏิบัติการรุกคืบเอาคืนฐานที่มั่นทางความคิด สงครามทางความคิดหรือว่า War of Position เนี่ยค่ะ Position กำลังดำเนินไปเมื่อพลังฝ่ายก้าวหน้าต้องการการเปลี่ยนแปลงขนาดใหญ่ฝ่ายอนุรักษ์และชนชั้นปกครองก็ต้องทำความคิดสะกดคนให้เชื่อว่ามันเป็นไปไม่ได้ในระยะเวลาอันใกล้นี้หากอยากจะเปลี่ยนแปลงก็ต้องใช้การประนีประนอมยอมถอยแบบทุกกระบวนท่าถอยแบบไม่มีเงื่อนไขเพื่อแลกกับการเข้าไปมีอำนาจ เรื่องทางเศรษฐกิจก็สำคัญต้องทำให้คนมั่นใจว่าชีวิตเราเอาเท่านี้ไปก่อนอย่างน้อยก็ดีกว่าเดิมพวกเขาต้องอธิบายว่าความขัดแย้งทางการเมืองตลอด 20 ปีกำลังหมดไป
แล้วยังไงต่อ
คนรุ่นใหม่เมื่อเติบโตขึ้นก็ต้องการชีวิตที่ดีหันหน้ามาทำชีวิตให้มีความสุขในแต่ละวันดีกว่าคือเขาพยายามจะให้มันมีความคิดแบบนี้ค่ะอาจารย์ปิยบุตรบอกนี่คือสงครามทางความคิดโต้กลับ ฝ่ายเขาโต้กลับเช่นนี้พลังฝ่ายก้าวหน้าก็ต้องเข้าสมรภูมิการทำสงครามทางความคิดนี้เพื่อต่อสู้มวลชนสมาชิกผู้ปวารณาตัวสังกัดฝ่ายก้าวหน้าคือปัญญาชนในความหมายแบบที่กรัมซี่บอกทุกคนสามารถรับบทบาทในการทำงานทางความคิดได้แต่การต่อสู้ทางความคิดกับพวกเขาด้วยการตอบโต้เป็นรายวันรายชั่วโมงในโลกโซเชียลจับผิดเรื่องเล็กเรื่องน้อยโต้เถียงกันไปมาในโลกทวิตเตอร์แบบที่ทำกันอยู่ดาดดื่นในเวลานี้อาจจะช่วยทำให้สบายใจสะใจหรือปรามการโจมตีของอีกฝ่ายได้อยู่บ้าง แต่นี่ไม่ใช่ยุทธวิธีที่จะเอาชนะทางความคิดได้
ยังไง
การรบทางความคิดรอบใหม่คืออันนี้อาจารย์ปิยบุตรบอกหลังจากที่พวกฝั่งเขาอะสนธิกำลังกันทั้ง3ฝ่ายก็คือเราต้องนำเสนอสังคมแบบใหม่ในฝันทำให้มันเป็นรูปธรรมมากยิ่งขึ้นทั้งการเมืองเศรษฐกิจสังคมต้องนำเสนอความเป็นไปได้ต้องสู้กับความเชื่อที่ว่าเป็นไปไม่ได้ มิใช่เฝ้ามองว่านายกรัฐมนตรีหลุดอะไรมีประเด็นอะไรให้เอาไปแซะต่อได้บ้าง พรรคการเมืองและนักการเมืองของพรรคต้องรับบทบาทชี้นำ
อันนี้คงจะสื่อถึงก้าวไกลมั้ง
ค่ะ
แล้ว
มวลชนเอาการเอางานของพรรคทั้ง on ground และออนไลน์ต้องช่วยกันชี้นำยิ่งปล่อยให้สังคมสิ้นหวังเท่าไหร่ยิ่งปล่อยให้คนจำนวนมากรำคาญกับการซัดไปซัดมาในเรื่องที่ไม่เป็นเรื่องระหว่างสองฝ่ายเท่าไหร่ก็ยิ่งทำให้พวกเขาชนะ ในสงครามความคิดรอบใหม่นี้
นี่ฮะท่านผู้ชม ก็โดยสรุปอย่างที่บอกไปก็เป็นแง่มุมที่น่าสนใจนะ
ค่ะ
ในทำนองกำลังวิเคราะห์ว่าฝ่ายตรงกันข้ามของก้าวไกลในขณะนี้ซึ่งยกตัวเองเป็นฝ่ายก้าวหน้า กำลังสู้อยู่กับการรวมพลังของ3ฝ่ายใช่ไหมน้องไบร์ท
ก็คือชนชั้นนำดั้งเดิมชนชั้นนำทางการเมืองแล้วก็ชนชั้นนำทางเศรษฐกิจค่ะ
ซึ่งคุณปิยบุตรบอกไอ้ที่เห็นกันอยู่ทุกวันนี้ดาดเดินโต้ตอบรายวันรายชั่วโมงในโซเชียลจับผิดเรื่องเล็กน้อยโต้เถียงกันมามันแค่ทำให้สบายใจสะใจหรือจะเป็นการปรามอีกฝ่ายหนึ่ง
แต่มันไม่ใช่ยุทธวิธีที่จะเอาชนะทางความคิดได้ค่ะ
และยิ่งปล่อยให้คนรำคาญกับการซัดกันไปซัดกันมาเหมือนทำให้สังคมยิ่งสิ้นหวัง ซัดกันไปซัดกันมาในเรื่องไม่เป็นเรื่องก็กลับจะยิ่งทำให้
พวกเขาชนะในสงครามความคิดรอบใหม่นี้
นี่ท่านผู้ชม